Names. Hello, welcome back to our lesson. How do you do these days? สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ กลับเข้าสู่บทเรียนภาษาอังกฤษของเรานะคะ วันนี้ประเด็นที่เราจะเรียนกันคือ names ค่ะ names ก็คือชื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องชื่อนั้นจะมีอะไรให้ได้เรียนรู้บ้าง เราต้องไปติดตามด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรื่อง names เราไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนผ่านไปเมื่อบทเรียนที่แล้วกันก่อนนะคะ หากเราจะถามใครสักคนว่าเขามาจากไหน จะต้องถามว่าอย่างไรคะเพื่อนๆ ยังจำได้ไหมคะ ลองนึกดูก่อนนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก เราถามว่า Where are you from ค่ะ หรือหากต้องการถามถึงบุคคลที่สามใช้คำถามว่า Where is he from? Where is she from? และ Where are they from ค่ะ อย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ อุ่นเครื่องด้วยการทบทวนความรู้เดิมเสร็จแล้ว เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกของเนื้อหาเรื่อง names กันค่ะ เพื่อนๆจะได้พบกับชื่อต่างๆของชาวตะวันตก แล้วให้เพื่อนๆพิจารณาว่า เป็นชื่อของผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ โดยให้คลิกที่ B หากคิดว่าเป็นชื่อผู้ชาย หรือคลิก G ที่ย่อมาจาก girl หากเห็นว่าเป็นชื่อผู้หญิงค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ คำว่าพยางค์ในภาษาอังกฤษตรงกับคำว่า syllable ค่ะ เช่นชื่อแดนมีหนึ่งพยางค์หรือ one syllable ชื่อแอชลีย์มีสองพยางค์หรือ two syllables และชื่อคริสโตเฟอร์มีสามพยางค์หรือ three syllables ค่ะ How many syllables are there in your name? ชื่อเพื่อนๆล่ะคะ มีกี่พยางค์ คราวนี้จะให้เพื่อนๆไปชมบทสนทนา เรื่องการถามชื่อ และถามบุคคลค่ะว่า มีวิธีการถามและการตอบว่าอย่างไร ตั้งใจดูและฟังบทสนทนา แล้วทำกิจกรรมด้วยกันเมื่อจบบทสนทนานะคะ
Look, Dad, this is my new basketball coach.
What's his name?
His name is Mr. Diaz.
Who's this?
This is my computer partner. Her name is Am.
And who's this?
Dad, this is Mike, my best friend.
ชมตัวอย่างบทสนทนากันเสร็จแล้ว อยากให้เพื่อนๆไปฟังพี่อาทิน่าเน้นย้ำเรื่องของการถามชื่อของคนที่เราคุยด้วย หรือบุคคลอื่นๆกันค่ะ สวัสดีน้องๆค่ะ How are you? I am so happy to see you. การถามชื่อคู่สนทนาก็ถามได้ง่ายๆว่า What's your name? อย่างที่เราทราบกันค่ะ และเมื่อเราต้องการทราบว่า เขาซึ่งเป็นผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร ให้ถามว่า What's his name ค่ะ ส่วนถ้าเขาคนนั้นซึ่งเป็นผู้หญิง เราก็เปลี่ยนจาก his เป็น her เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ What's her name ค่ะ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะอยากรู้จักเราด้วยหรือเปล่า อันนั้นก็ I don't know นะคะ See you again soon ค่ะน้องๆ เอาละค่ะเพื่อนๆ ชมตัวอย่างการสนทนาเป็นแนวทางนะคะ แล้วเรามาทำกิจกรรมที่ 2 กันค่ะ ให้เพื่อนๆ เลือกคำตอบในวงเล็บ โดยให้คลิกเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องค่ะ อย่าลืมนะคะ ว่าเป็นเรื่องการถามชื่อบุคคลค่ะ เป็นบทเรียนที่มีกิจกรรมแทรกอยู่ตลอดนะคะ บทนี้ เมื่อเราถามชื่อหรือนามสกุลแล้ว แต่เราไม่ทราบว่าจะสะกดอย่างไร หรือเป็นชื่อที่สะกดยาก เรามีตัวอย่างบทสนทนาสำหรับการขอให้บอกตัวสะกดค่ะ
What's your name?
Adriana Moraes.
Is this Adriana?
Yes, that's right.
And how do you spell your last name?
Moraes.
Okay, here's your card.
Thank you.
What's your name in English? Please spell your name. ชื่อเพื่อนๆสะกดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ ลองตอบดูนะคะ จากการถามชื่อการสะกดชื่อ เรามาพูดเรื่องชื่อเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ เพื่อนๆจะได้อ่านข้อความสั้นๆจากอีเมลของ Amanda Michael และ Sue M ให้เพื่อนๆหาชื่อเล่นของทั้งสามให้เจอนะคะ แล้วตอบคำถามในตอนท้ายค่ะ
Hi, my name is Amanda. My nickname is May. This is my dog, Polo. His nickname is Po.
Good morning. I'm Michael. My nickname is Mike. I'm great today. How are you?
Hello, my name is Sue Am. My nickname is Am. My last name is Chan. Nice to meet you.
บทเรียนนี้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ และอย่างที่บอกอยู่เสมอๆ อย่าลืมทบทวนความรู้นะคะ See you next lesson. Bye.